ให้ โอกาส ให้แก่เราอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากเราได้ ดำเนิน หรือว่าปฏิบัติ อามัล ก็คือ ละหมาดฟารดูโดย ละหมาดญะมาอะห์ นับว่า เป็นสิ่ง ที่ดีที่สุด ที่ อัลลอฮ์ได้เปิดใจเรา ได้ให้ความสำคัญแก่การละหมาด ฟารดู ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยละหมาดญะมาอะห์ซึ่งท่านนบีได้ไม่ได้ เลิก ในการปฏิบัติด้วย ละหมาดญะมาอะห์ แม้แต่ วักตูเดียว ก็คือมีวักตูเดียวที่ท่านนบีไม่สามารถ เนื่องจากท่านนบีป่วยหนัก และก็สั่งให้ท่านอบีบักร ได้ละหมาดเป็นผู้นำแทน อันนี้แสดงว่าละหมาด ญะมาอะห์ นั้นสำคัญที่สุด ด้วยเหตุนี้เราต้องซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆต้องชุกรต่ออัลลอฮ์มากๆที่เรา มาร่วมละหมาด แต่วันนี้ได้เห็น บาน ถ้าเขาเรียกว่าแถวของเราเพียงแค่3แถว ธรรมดามัน เยอะกว่านั้นอีก อัลฮัมดุลิลละห์อินชาอัลลอฮ์ วันนี้ จะได้ พูดถึงในเรื่อง ฟิตเราะห์ของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ได้เตรียมให้ แก่ บรรดานบีและก็รอซูลทั้งหลายซึ่งอัลลอฮ์ได้เตรียม ลักษณะ เหล่านั้นมาพร้อมแล้ว ถึงแม้จะยากหรือว่าจน ท้าทายลำบากแค่ไหนก็อัลลอฮ์ได้เตรียมพร้อม เพื่อความเป็นผู้นำ และก็ตอนนี้เราก็ ไม่มีนบีอีกแล้วนอกจากบรรดาผู้นำที่จะรับริซาละห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเราไม่ได้พูดถึงเรื่อง ต้องรวยก่อนถึงจะมีอำนาจ ต้องจนเพื่อถ่อมตัว ต่อการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติในบทบัญญัติของอัลลอฮ์ ซึ่งเราไม่ได้กล่าวว่าจนหรือว่า รวย อัลลอฮ์ได้ กำหนดฟิตเราะห์หรือว่าธรรมชาติที่อัลลอฮ์ได้สร้างให้ แต่ เมื่อเราพูดถึงเรื่องผู้นำ ที่ท่านนบีได้รับ ซึ่ง ท่านนบีอยู่กับลุง ถ้าเรามาพูดถึงชีวประวัติของท่านนบีอยู่กับลุง ลุงของท่าน พยายาม เพื่อให้มันเกิดมี อำนาจอาจจะเป็นอำนาจ ด้วยพลังความแข็งแกร่ง ทางฟิสิกส์ทางร่างกายของท่านนบีเอง แต่ ลุงของเขาก็จนเหมือนกัน ซึ่ง ตอนที่ท่านนบีร่ำรวยแล้วแต่งงานกับคอดีญะห์อบูตอลิบ ยังไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูอับบาสกับ อาลีได้ ซึ่งได้แบ่งกัน ท่านนบีก็เลือกอาลีมาอยู่กับท่าน ไม่ใช่อับบาสฮัมซะห์ไปอยู่กับอับบาส อันนี้แหละ จะบอกถึงความยากจน แต่การเตรียมพร้อมของลุงของท่านเพื่อจะสร้าง ให้มันมีศักยภาพอาจจะด้านใดก็ได้แต่เขาก็ยังไม่คิดว่าท่านนบีจะร่ำรวยได้อย่างไง แล้วก็ยังไม่ได้คิดว่าท่านนบีจะแข็งแรงได้ยังไงซึ่ง เขาก็อบรมบ่มเพาะท่านนบีให้ไปเลี้ยงแกะไปรับจ้าง และแกะนั้นไม่ใช่ตัวเดียวมันมากเป็นจำนวนเป็นฝูง ในขณะที่ท่านนบียังเด็กอยู่เลี้ยงแกะนั้น เพื่อ สั่งให้แกะนั้นอยู่ในระเบียบซึ่งท่านนบีสามารถบูรณาการในการที่จะ เป็นผู้ใหญ่ต่อไป ในการเพียงแค่เลี้ยงแกะและก็มีกรณีอื่นอีกที่ลุงของท่านได้พยายามให้ท่านนบีนั้น มีศักยภาพในการเป็นผู้นำอันนั้นเป็นฟิตเราะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เตรียมพร้อมให้ผู้ใดที่จะเป็นผู้นำ เหมือนกับเราธรรมดาแบบนี้ถ้าสมมติว่าอัลลอฮฺประสงค์ที่จะให้เราเป็นผู้นำเขาได้เตรียมพร้อม ถ้าเรามาดูประวัติศาสตร์ ของผู้ที่เป็นผู้นำนั้น ก็มันมีขั้นมันมีตอนมันมีอะไรเหล่านี้เพื่อจะสร้างเขานั้นมีศักยภาพและความเป็นผู้นำ ได้ ท่านนบี ลุงของท่านก็ยังไม่ได้คิด แต่ ที่เราบอกว่าลุงของท่านยังไม่ได้คิด เพราะว่า ก่อนหน้านั้นประมาณ3 ปี 4 ปี ท่านคอดีญะห์ก็ได้ประกาศ และก็ให้ผู้นำตอนนั้นก็อบูตอเลบ เป็นเหมือนกับเป็นผู้นำของ สังคมในเมืองมักกะฮ์ก็ไปฝากอบูตอเลบว่าให้เลือกผู้ที่ มีความรับผิดชอบสูงในการที่จะ ไปทำ ธุรกิจให้แก่เขาเมืองนอก ก็ตอนนั้นอบูตอเลบก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเอาลูกหลานจะเอาหลานของท่านนั้นไปเป็น แต่อบูตอเลบก็ได้ดูแล้วว่าท่านนบีนั้น มีความรับผิดชอบแต่ยังไม่ได้คิดว่าจะไปเป็นอะไรล่ะจะไปเป็นเจ้าหน้าที่จะไปเป็นพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าอะไรที่ปฏิบัติหน้าที่ทำธุรกิจให้แก่คอดีญะห์แต่สุดท้ายสุด เหมือนกับอบีบักรเหมือนกับอบูตอลิบก็ได้คิดว่าน่านะเพราะว่าเขาจะ ท่านนบีนั้นแข็งแรง เป็นเยาวชนที่จะไปยัง มีคู่ครอง การเตรียมพร้อมนั้นยังไง ฉันเองก็ไม่ได้มีทรัพย์สมบัติ ฉันเองก็ไม่ได้มีอะไรและก็ท่านนบีนั้น จะมีคู่ครองนั้นได้ยังไง นะ ก็ด้วยเหตุนี้ก็เหมือนกับไปสมัครกับคอดีญะห์ไปถามคอดีญะห์ว่าสมัยก่อนประมาณ 4-5 ปีนั้นเคย ฝากให้ฉัน ไปหาคนที่มีความสามารถในด้านนี้ก็ตอนนี้ฉันจะให้หลานของฉันไปเป็น ผู้ทำหน้าที่ในเรื่องนั้นพอไปเป็นท่านทำหน้าที่ในเรื่องนั้น แล้วก็เขาสามารถ ก่อ ผลประโยชน์กำไรด้วยวิธีของเขาอินชาอัลลอฮ์ในวันข้างหน้าเราจะพูดถึงเรื่องการปฏิบัติของท่านนบีในการทำธุรกิจให้แก่คอดีญะห์ ในครั้งแรกนั้นมันมีรูปแบบยังไงมันมีหลายแบบมีหลายประเภทและก็มันมีรูปแบบยังไงอินชาอัลลอฮ์แต่วันนี้เราจะดูว่า ท่านนบีจริงพออยู่กับคอดีญะห์มันรวย พอรวยแล้ว เหมือนกับมีอำนาจแต่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องรวยแล้วมีอำนาจ แต่สังคมอาหรับในสมัยก่อนเขาบอกว่ามันลายัมลิกุกูตะฮูวะลายัมลิกุกอรอรูใครที่ไม่มีอาหารที่จะกิน เวลาเขาออกคำสั่งอะไรพูดอะไรอาจจะเป็นอาจารย์อาจจะเป็นโต๊ะในแบโต๊ะกำนันอะไรถ้าโจร นะขี่รถมอเตอร์ไซค์ปอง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 เขาจะสั่งอะไรคนไม่ฟัง แต่ถ้าเมื่อเขามีเงินมีทรัพย์สมบัติ ไปพูดอะไรก็เขาฟัง ด้วยเหตุนี้ถ้าเราไปดูในการวิเคราะห์ของบรรดาคณาจารย์ในยุคปัจจุบันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของท่านนบีความ เป็นอยู่กับคอดีญะห์และก็มีอำนาจทางการเงินและก็อิ่มตัว ในเรื่องมีลูกในเรื่อง มีภรรยาอิ่มตัวในเรื่องสมบัติท่านนบีสามารถมีความรับผิดชอบเกี่ยวกับสังคมได้แต่คนสมัยก่อน นะถ้ารวยเมื่อไหร่ นะคนอาหรับสมัยก่อนรวยเมื่อไหร่ เขาจะไปตัดหัวคนแล้วก็เอากะโหลกนั้นมาดื่มเหล้าแต่ท่านนบีไม่ได้ปฏิบัติอย่างนั้น รวยเมื่อไหร่สมัยก่อนในสมัยญาฮิลียะห์ไปซินากับใครไปดื่มเหล้าที่ไหนอะไรแบบนี้อันเนี้ย ความเตรียมพร้อมก็คือฟิตเราะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งให้แก่ผู้ที่จะเป็นผู้นำในโลกนี้ได้ เราไม่ได้พูดว่ารวยและก็เราไม่ได้พูดว่าจน ก็คือ อัลลอฮ์ได้เตรียมพร้อมไว้แล้วเราเป็นผู้นำก็อัลลอฮ์ก็เตรียมพร้อมไว้แล้วเราจะเป็นอาจารย์จะเป็นใครก็อัลลอฮ์ได้ส่งฟิตเราะห์มา ไปแล้วแต่เราไม่ได้อยู่ในแนวคิดที่บอกว่า ญาบารียะห์ กอดารียะห์ ที่เขาบอกว่าไม่ต้องทำอะไรอัลลอฮ์ประกาศกำเนิดไว้แล้วอันนั้นไม่ใช่อย่างนั้น นะเพราะว่าความพยายามนั้นอยู่ที่เป่าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงแค่นี้ก่อนวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์